นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันศุกร์แรม 10 ค่ำเดือน 12 ปีขาน วันนี้ทำการมงคลดีนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆสีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์นะครับหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพู เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกณีในชื่อคือ ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าชื่อนะครับกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าชื่อคือ จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง ลักษณะของเด็กที่เกิดวันนี้นะครับจะเป็นคนที่รูปร่างดีรับผิดชอบสูงขยันทำมาหากินนะครับอาจเป็น เจ้าของธุรกิจหรือมีตำแหน่งใหญ่โตนะครับแล้วก็จะได้คู่ที่มีทรัพย์ในภายภาคหน้า Mindset วันนี้ สุนทรภู่รจนาไว้ว่าถึงมีเพื่อนก็เหมือนพี่ไม่มีเพื่อนเพราะไม่เหมือนนุชนาถที่คาดหมายมีเพื่อนเล่นก็ไม่เหมือนกับเพื่อนตายมีเพื่อนชายก็ไม่เหมือนกับเพื่อนชมขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ